อากาเว่นะคะ เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะทุกคน คือกระถางนี้เราซื้อมานะคะ ประมาณ 450 บาทมั้ง ตอนที่ซื้อมาเนี่ย คือมันมีหน่อแบบนี้แหละ มันมีหน่อแบบนี้ เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากจะเอามาแยกหน่อนะคะ ริ้วขาวในใบนะคะ แล้วก็ขอบใบก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน ก็คือจะเห็นนะคะว่าทุกใบขอบใบก็จะเป็นสีขาวหมดเลยเนาะ นี่ลายเขาก็จะมีความสวยงามแบบนี้นะคะ เลี้ยงง่ายมากนะคะ ก็คือ เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากรดน้ำก็อาทิตย์หนึ่งก็รดน้ำทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ให้ดูลูกหลานนะคะ ที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยซื้อมาเพราะว่ามีหน่อนะคะ ก็ได้เพิ่มมา4ต้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวต้นนี้นะคะ ก็ คิดว่าจะเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็ตอนเปลี่ยนกระถางก็จะแยก หน่อเล็กๆหน่อเล็กๆนี้ก็คือออกกระถางมาเหมือนกัน เพราะว่า เราไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่า เวลาเราเลี้ยงอากาเว่ที่เป็นวิกตอเรียเนี่ย ให้มันมีต้นเดียวใหญ่ๆอ่ะมันดูสวยกว่าเป็นฟอร์มกอเนาะ